เอ๊ะ วันนี้จะมีใครมาตะโกนถามอะไรหรือเปล่าเนี่ย อุตส่าห์ท่องมาอย่างดี
สวัสดีครับฟิล์มเองครับพี่วันนี้มีเรื่องมาถามเหมือนกันครับ
อ้าวพี่ฟิล์มมีอะไรสงสัยถามมาได้เลยนะครับผม
พอดีได้ยินข่าวไม่ดีนะครับเรื่องแบตเตอรี่มาเยอะเลยเลยอยากรู้ว่าจุดเด่นของ Honda EV แบตเตอรี่มีอะไรบ้างครับ
แบตเตอรี่ของเรามีรูปทรงที่สวยงาม โดยมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก UNR 136 ที่แรกในประเทศไทยเลยนะครับพี่ฟิล์ม
UNR 136 คืออะไรเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
UNR 136 ก็คือมาตรฐานยานยนต์ไฟฟ้าสากลระดับโลก ที่นำแบตเตอรี่ไปทดสอบในสถานการณ์เสมือนจริงทั้งหมด 9 รูปแบบ โดยเน้นสถานการณ์ที่ลูกค้ามีความกลัวหรือความกังวลกัน เช่น ถ้าเกิดการกระแทกจากการชน แบตเตอรี่จะไม่มีการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าออกมา ไม่เกิดเพลิงไหม้ ไม่เกิดการระเบิด ทนต่อการสั่นสะเทือน และที่สำคัญป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร โดยสามารถล้างรถได้ตามปกติ โดยไม่ต้องมีความกังวลใดทั้งสิ้น ปลอดภัยแน่นอนครับ
อ้าวแบบนี้ผมก็ล้างรถได้เลยดิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งล้างรถ ไปเทสรถกับผมก่อนแล้วค่อยกลับมาล้าง